สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ จอห์น Leider นะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาดักหนูกันนะครับตอนเย็น ตอนนี้เลยนะครับ ที่กับดักหนูของเรา ไม่รู้นะครับว่ากี่หลัง น่าจะ30กว่านะครับ แล้วนี่เลยที่สำคัญ หัวเชื้อดักหนูนะครับ จอห์น Leider ก็ใครสนใจติดต่อสามารถ ติดต่อได้นะครับ ก็จะมี ทิ้งลิงก์เพจไว้นะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขวดหนึ่งก็ไม่ค่อยแพงนะครับ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เลย เหยื่อใช้วันนี้ก็แกนข้าวโพดเปล่าๆเลยนะครับ ก็เราเสียบ เขย่าก่อนฉีดนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ2-3 ถึง 2-3 ทีพอนะครับ แล้วที่เราจะดักวันนี้นะครับ ดูครับ นี่เป็นร่องนะครับ ดูครับ โอเคครับ บันทึกเลยชุ นี่นะครับ ที่เราดักไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปดักกันหลังต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะแล้วก็ตอนกลางคืนเราจะมายามดูว่า จะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ว่าสูตรนี้ จะหมานกันหรือเปล่านะครับ ช่วงฤดูก็หนูไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ช่วงนี้ หนูก็จะหายากนิดนึง โอเคครับลุย หมาไม่หมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็จุดเชื้อจอ Leider นะครับ สองสามรอบครับ ลุยต่อครับลุยต่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดคลิปไปตอนกลางคืนเลยนะครับสำหรับ เย็นนี้ก็ดูแล้วจะนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันตอนกลางคืนเลยนะครับ ไปครับโอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี FC ก็วันนี้ก็ เราจะมายามหนูกันนะครับ ตอนกลางคืน ก็เราดักไว้ตอนเย็นนะครับ ว่าสำหรับคืนนี้จะมีตัวให้ น้าๆได้ชมกันหรือเปล่านะครับสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับ ไปครับ ไปทางไหนวะ มานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันหลังแรกนะครับ ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ หลังแรกไม่โดนครับ มาลุ้นกันหลังที่สอง เอา กลับหายกลับหาย โอ้ยมาแล้วครับตัวแรก นี่เลย นี่เลยครับมันหมาน ตัวแรกนะครับตัวแรกนี้ ก็หลังที่สองครับ สุดยอด นี่เลยนะครับ กับหัวเชื้อจอห์น Leider นะครับ สุดยอดครับ เก็บก่อน นะครับแกงข้าวโพดเปล่า ถ้า มีเม็ดด้วยก็ใส่ได้นะครับ ผมเน้นที่จะไม่ใส่เม็ดด้วยนะครับเพราะว่า มันจะทำให้กับมันลั่นง่ายนะครับ มันหนัก ผมก็เลยไม่แนะนำให้ใส่เท่าไหร่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็เหยื่อรุ่นนี้ก็ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ โอ้ จับลั่นนะครับ ลั่นสาวครับผม ไม่โดนนะครับ หลังนี้ลั่นหลังนี้ลั่นนะครับ เพิ่มหัวเชื้อนิดหน่อยนะครับ เอามาแล้วครับ นี่แต้มที่สอง นี่ครับ โดนนะครับ สดๆร้อนๆนี่ครับ อ่อนอยู่เลยนะครับตัวนี้ จัดมา2แต้มแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สุดยอด เดี๋ยวนะ นี่เลยนะครับหัวเชื้อ ตัวนี้ ได้ผลครับ โอ้ยมด2แต้มครับเยี่ยมครับกับหัวเชื้อตัวนี้เลย จอห์น Leider สามารถติดต่อหรือสอบถามมาได้เลยนะครับ ไป มาครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันตอนนี้ก็มาลุ้นปลาอ้อยนะครับ เมื่อกี้เราดักตรงร่องนะครับร่องน้ำ ตรงคลองเก่าครับ หลังนี้ไม่โดนนะครับ นี่ก็ไม่โดน ที่ไอ้ดักข้างหน่อย เอามาอีกแล้วครับมา มาครับนี่โดนอีกแล้วแต้มที่3ครับ นี่ก็ใช้สวยๆพอได้อยู่นะครับ ปลาอ้อย เกณฑ์ข้าวโพดนะพี่หน่อย ดูนะครับวิธีดัก นี่ก็กลับก็โมเรียบร้อยนะครับ เขย่าก่อนฉีดครับขาดไม่ได้นะครับตัวนี้ โอเคเอาละ นิดหน่อย ครับ มาแล้วครับ 3 แต้มกับหัวเชื้อตัวนี้ หมานจริงๆครับสุดยอด โอเคครับไปลุ้นกันแต้มต่อไปครับ เราเอาที่กับดักมาวันนี้ก็30กว่าหลังแต่เราดักไม่หมดนะครับก็มืดก่อน เราก็ดักได้ประมาณ20 กว่าหลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ เราก็จัดมา3 แต้มนะครับ กับหัวเชื้อตัวนี้เลยนะครับ ใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูกันอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้